เตปะเตคอยเน อาจารเทสะคอยตาวิรุลาปุเตสะสะเน ระเกสะกุตาหกาสะสะเปอัญญตายเว เจยเมกเลปาริตัง
ข้าแต่เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่โดยครองสุจริตมิตรภาพคติยาประเพณี ประพฤติพานทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอโยธยา กับเมืองหงสาวดี ขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากาลปาวสาน
พระนเรศวร พระนเรศวร
ไพร่พลอโยธยาและรามันของเรา รวมแล้ว 30,000 หย่อน ส่วนทัพหงสาวดีที่รักษาพระนคร มากน้อยมีหย่อน 500,000 เราต้องชิงข้ามแม่น้ำสะโตงก่อนที่ทัพของหงสาจะล่วงถึง หาไม่จะพากันติดกับกำลังพม่าอยู่ริมน้ำสะโตงทั้งทัพ แต่ทางเดินทัพก่อนถึงแม่น้ำสะโตงยังมีช่องเขา ชาวรามันเรียกว่าช่องสิงห์ พระราชมนูเจ้าจงคุมกองทะลวงฟันไปดักทัพหงสาวดีมัดฟางให้ได้เต็มอุ้มผูกทำเป็นลูกกลิ้ง อาบน้ำมันติดไฟแล้วทิ้งลงมาจากยอดผา
พระพุทธเจ้าค่ะ
พระชัยบุรีพระศรีธรรมรัตน์เจ้าจงนำพลไปตั้งด่านปืนใหญ่ที่ตำบลนี้ ห่าง3 เส้นจากแม่น้ำสะโตง พวกเจ้าจงวางแนวปืนใหญ่ เหนือแนวปืนขึ้นไป2 วาศอกให้ขุดคูแล้วใส่น้ำมันดิน แต่งเป็นด่านสุดท้ายสกัดทัพหงสา จนกว่าข้าจะเทครัวข้ามแม่น้ำสะโตงจนแล้วเสร็จ จงจุดไฟเผาคบลงในคูสร้างกำแพงไฟขวางทัพหงสา พวกเจ้าเห็นทีจะถอยข้ามแม่น้ำสะโตงได้ทันการ
พระพุทธเจ้าค่ะ